สวัสดีค่ะ ดิฉัน นักศึกษาวิชาทหารหญิงรัฐินีขุนทวีค่ะ
และดิฉันนักศึกษาวิชาทหารหญิงปวีณาตั้งซ้ายค่ะ วันนี้นะคะ พวกเราสองคนนะคะ รับบทเป็นผู้ดำเนินการในหัวข้อเรื่อง ประวัติศาสตร์สมัยอยุธยาค่ะ
แต่เอ๊ะคุณผู้ชมคงอยากจะรับฟังกันแล้วใช่ไหมคะงั้นไปกันเลยไหมคะ
ไปกันเลย แต่น้องทรายรู้ไหมคะว่า พระมหากษัตริย์ของเรามีความรู้ด้านอะไรบ้าง
รู้สิคะพี่ทราย พระมหากษัตริย์ของเรานะคะ มีความรู้หลากหลายด้านด้วยกันเลยค่ะ ด้านแรกนะคะ จะเป็นด้านการค้าค่ะ ซึ่งผู้คนในสมัยนั้นนะคะ จะประกอบอาชีพเกษตรกรเป็นส่วนใหญ่ค่ะ ซึ่งอาชีพเกษตรกรนะคะ ก็จะอยู่แบบพอมีพอกินพอใช้ค่ะ ถ้าเหลือนะคะเขาก็จะนำไปขายค่ะ ซึ่งการขายของเขานะคะ จะแตกต่างจากคนในสมัยนี้นะคะ เขาจะไม่ใช้เงินตราค่ะ แต่เขาจะนำไปแลกเปลี่ยนกันค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าน้องมีข้าว พี่มีปลา น้องก็จะเอาข้าวไปแลกกับปลาค่ะ ซึ่งเราจะไม่ใช้เงินตรากันเลยค่ะ
ส่วนการค้าขายในต่างประเทศนะคะ จะมีการขายโดยผ่านพระคลังสินค้านะคะ โดยมีการส่งเรือสำเภาหลวงไปค้าขายกับชาวต่างชาติค่ะ และน้องทรายรู้ไหมคะว่า สินค้าสำคัญที่ส่งออกมีอะไรบ้าง
รู้สิคะ สินค้าที่ส่งออกนะคะที่สำคัญก็คือของป่าของชาวบ้าน ข้าว เกลือ แต่เราก็ยังมีการส่งออกไปขายยังต่างประเทศด้วยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ประเทศจีน ประเทศอินเดียค่ะ โดยในสมัยอยุธยาของเรานะคะ จะมีการปกครองแบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ค่ะ ซึ่งในสมัยอยุธยานะคะ จะมีความเจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างมากค่ะ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นประเทศมหาอำนาจเลยทีเดียวค่ะ เพราะอะไรก็เพราะว่าพระมหากษัตริย์ของเรานั้นมีความปรีชาสามารถรอบด้านด้วยกันค่ะ
นักศึกษาวิชาทหาร นักเล่าประวัติศาสตร์ ศูนย์ฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ สี่สิบเอ็ด ขอบคุณค่ะ